นิทานธรรมะเรื่องชายผู้ตามหาความสุข ครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อก้าวเขาเป็นคนที่มีทุกข์มากมายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่ไม่ได้ดั่งใจ ทะเลาะกับแฟนก็บ่อยจนอยากเลิก ครอบครัวพ่อแม่ก็ไม่เข้าใจ ก้าวรู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยปัญหาและความทุกข์ และไม่รู้จะหาความสุขได้จากที่ไหน วันหนึ่งก้าวเครียดเลยตื่นเช้าลองออกไปตักบาตรและได้พบกับหลวงตาที่วัดใกล้บ้าน หลวงตาเป็นพระที่มีปัญญาล้ำลึก และมีความเมตตา ก้าวจึงตัดสินใจไปขอคำแนะนำจากหลวงตาเพื่อหาวิธีออกจากความทุกข์ ก้าวถามหลวงตาว่า หลวงตาครับ ผมรู้สึกทุกข์มาก ไม่รู้จะออกจากความทุกข์อย่างไร และเราจะหาความสุขได้จากที่ไหนบ้างครับ หลวงตายิ้มอย่างเมตตาและตอบว่าโยม ความทุกข์และความสุขนั้นเป็นธรรมดาของชีวิต เป็นของชั่วคราว ทุกข์ที่ผ่านไปแล้วก็เป็นอดีต ทุกข์ที่ยังมาไม่ถึงเป็นอนาคต แต่ตอนนี้โยมอยู่กับปัจจุบันหมั่นฝึกสติ หาเวลานั่งสมาธิในที่ที่เงียบสงบ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ ให้รู้สึกผ่อนคลายนำจิตมาที่ลมหายใจ เข้าก็รู้และออกก็รู้ ให้จิตสงบอยู่กับลมหายใจ เมื่อมีความคิดหรือความรู้สึกเข้ามาอย่าไปสนใจปล่อยให้ผ่านไป แล้วกลับมาสนใจที่ลมหายใจทำให้ต่อเนื่อง โยมความทุกข์นั้นก็มีข้อดีนะ มันทำหน้าที่เป็นครูให้เราได้เห็นว่าความทุกข์มีหน้าตาอย่างไร และเมื่อเราได้รู้จักความทุกข์อย่างลึกซึ้ง เราจะรู้จักและเห็นคุณค่าของความสุขมากขึ้น ความทุกข์จึงเป็นสิ่งที่เตือนให้เราไม่หลงลืมความสำคัญของความสุข และทำให้เรามีความเข้าใจในชีวิตที่ลึกซึ้งขึ้น ก้าวก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนัก แต่ก็ทำตามคำแนะนำของหลวงตาอย่างไม่สงสัยนั่งสมาธิทุกวัน หลังจากหลายสัปดาห์ผ่านไป ก้าวเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ความทุกข์ที่เคยมีเริ่มเบาบางลง การจัดการปัญหาก็ง่ายขึ้น ความสงบสุขเริ่มเข้ามาแทนที่ ก้าวรู้สึกว่าการนั่งสมาธิช่วยให้เขาค้นพบความสุขได้ทุกวันจากเรื่องที่เขามองข้ามไป ความสัมพันธ์กับแฟนและครอบครัวก็ดีขึ้น เพราะเขาใจเย็นลงและมีสติมากขึ้น และก้าวก็เข้าใจในสิ่งที่หลวงตาแนะนำมากขึ้น นิทานธรรมะ เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่าความสุขไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่เกิดจากจิตใจที่สงบและปล่อยวางความทุกข์ การนั่งสมาธิเป็นวิธีที่ง่าย และมีประสิทธิภาพในการฝึกจิตใจให้พบความสุขในทุกๆวัน และยังสอนให้เราเห็นว่าความทุกข์นั้นมีคุณค่าในการทำให้เราเข้าใจและเห็นคุณค่าของความสุขมากขึ้น